โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับสำหรับรายการ SPR นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสอนการเปิด Server Minecraft นะครับ แบบธรรมดาไม่ใช่แบบ Bukkit นะฮะ แบบ Bukkit เดี๋ยวค่อยสอนวันหลังนะครับ ขี้เกียจทำอ่าเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นต้องไปหาโหลดตัว Server มาก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ทาง description นะครับเอาล่ะแล้วก็สมมติเราโหลดมาแล้วนะฮะ ข้างใต้ description เดี๋ยววะดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลดโอเคครับ โอเคครับ อยู่ไหนวะ โอเค เจอแล้วนะฮะก็ copy เออ จะทำอะไรก็ช่างคุณนะครับ แล้วเราก็ไปที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการครับผมเอา เอ็ม ซี เอส พี แล้วกัน แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะฮะ ตั้งชื่อว่าโฟลเดอร์ว่าอะไรก็ได้นะฮะ ผมจะตั้งว่า เอ็ม ซี Server นะครับ นะครับ เข้าไปแล้วก็วาง Ctrl V ก็วางก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด run server นะครับ แล้วกด run ค้างค้าง <laughs> แป๊บนึงนะครับ มันค้างอยู่ครับ ยังไม่มาครับ เมื่อเช้าคอมเพิ่งโดนไวรัสกินไปนะฮะ นี่ครับ มันก็เลยจะมาช้าหน่อยนะฮะ เมื่อเช้าเพิ่งสแกนไวรัสออกไปครับ อะไรวะ นี่ครับ รอให้มันโหลดเสร็จแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ค้าง กูล็อกค้างโว้ย ฟ้า ช่วยด้วยค้าง ทำไงปัญญาอ่อน <laughs> ช่วงนี้ของมันค้างนะครับ มาแล้วครับ พอมันขึ้น D O N E แล้วนะครับ อันนี้สำหรับถ้าเกิดเราเพิ่งเปิดเซิร์ฟครั้งแรกใช่ไหมครับ เราก็ต้องกด stop ก่อนครับ แต่ถ้าเปิดครั้งต่อไปก็ไม่ต้องไม่ต้อง stop แล้วครับ Can't keep up ก็คืออะไรก็ช่างมันนะครับ stop นะครับโอ้ยรอรอมันหายนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราไปปิดแบบเนี้ย ไปคลิกตรงนี้นะครับ มันก็บางทีเราเปิดเซิร์ฟเนี่ยมันก็จะเล่นไม่ได้ เพราะมันจะขึ้นว่าอะไร server per sharp run on อะไรสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่ดีก็ต้องพิมพ์คำว่า stop นะครับ เดี๋ยวมันก็ดับให้เองฮะ โอ้ยค้างจริงๆนะฮะ เออ ไม่รู้ทำไมมันถึงได้ค้างค้างอย่างนี้ ง่วงนอน ตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีแล้ว นะฮะ ดูดีเพื่อนน้องรุ่นน้องนะครับ เขาอยากรู้วิธีการเปิดเซิร์ฟนะครับ เขาก็เลย ไม่ดู ฟากหยุดสิโว้ย รอก่อนนะฮะ นั่งดู intro รอแม่งเลย ค้างค้างค้างชิบหายละ โบ๊ทอุ่นหัวไว้ เออน่ะ มันยังไม่ออกอีก อันนี้ก็เป็นเพลง หนังเกาหลีครับ ฟังตอนแม่ดู มันก็เพลงมันก็เพราะดีครับ ผมก็เลยเอามาทำนะฮะ รู้สึกไงกับเพื่อนในห้องบ้าง นี่ขนาด Facebook โคตรขาเลยครับ สต็อป ที โอ พี Stop ไม่ทราบว่ามันจะค้างไปถึงไหนฮะ ปิดสิวะ เออ ปิดละ อะไรขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย กระพริบอีก งั้นเอางี้ เดี๋ยวปิดเฟซก่อนนะฮะ ค้างศาสตร์เลย เยส ขึ้นท็อป ขึ้นท็อป <laughs> โอเค ทีนี้เราก็จะมาตั้งค่ากันนะครับ พอเราสต็อปไปแล้ว อันนี้เราเปิดครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องสร้าง text document ขึ้นมา เข้าไป จากนั้นก็เอ่อระเบิดโกโก้คันไม่ใช่ละก็ลาก server property นะครับ server property นะครับ เข้าไปใน notepad ที่เราสร้างขึ้นมา จากนั้นก็ อันนี้คือ world นะครับ อันนี้เป็นชื่อ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนชื่อทีแล้วก็มันก็ generate แบบใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อก็คิดให้ดีๆนะฮะ อันนี้ก็คือ server ไอ พี ก็คือ ไอ พี ของเครื่องเรานะฮะ จะดูได้จากอย่างนี้นะครับ เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นรูปอะไรวะ มันอยู่ไหนวะ เออ ไอสัตว์ไปไหนละ ไม่รู้ครับ ดูจากฮามาชิก็ได้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ ของผม ห้าจุดสี่เก้าจุดหนึ่งสี่จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ เขามาให้ผมลองเล่น โอเค Server Property นะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ Allow Flight อะไรก็ไม่รู้บินมั้ง แล้วก็ Enable หรือหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ Level Seed ก็คือ seed ของ map นะครับสำหรับคนที่รู้ว่าใส่ลงไปได้แต่ผมไม่รู้ครับ อันนี้คือความสูงของสิ่งก่อสร้างนะครับ อันนี้คือ spawn เอ็น พี ซี พวกคนนะครับ Whitelist ก็คือเราต้องเขียนชื่อมันจะเล่นได้ ไม่รู้ใช้ได้เปล่าครับ ผมเคยลองไม่เห็นจะได้เลย ต่อไปก็ spawn animal ก็คือการให้เกิดสัตว์เกิดได้ไหมก็ปรับ true ไปครับ Online mode นี่ต้องปรับ false นะครับ เพราะเราเปิดเซิร์ฟเถื่อนถ้าเกิดเรากดอันนี้ไปมันก็จะไปอะไรไม่รู้ครับ ผมไปดูมาอย่างนี้ ผมก็ปรับ false มันก็เล่นได้ครับ ปรับออนไลน์มันเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรครับ พี วี พี ก็คือแบบตีกันได้ครับ ตีกันมันก็ร้องอู้อู้อู้นะครับ ต่อไป difficulty ก็คือแบบพวก peaceful พวก easy นะครับ ศูนย์ก็คือ peaceful หนึ่งก็คือ easy ครับ สองก็คือ normal ครับ สามก็คือ hard ครับ มั้งนะ ลืมไปละ ปรับหนึ่งแล้วกันครับ ให้ซอมบี้เกิดนะฮะเฮ้ยผมปรับปรับศูนย์นี่มาครับ เครื่องผมออกจะแหลกนะครับ Game mode ก็คือแบบ Creative Mode ก็คือปรับเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบผจญภัยก็กดศูนย์นะครับ อันนี้คือผู้เล่นสูงสุดในเซิร์ฟนะครับ ผู้จำนวนผู้เล่นที่จำกัดแค่ ยี่สิบ คนนะครับ ปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่เครื่องเราจะค้างมากครับ ถ้าเกิดปรับเป็นนี้ ต่อไปก็ spawn monster อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะฮะ ผมก็ไม่ไม่ได้ยุ่งครับ ผมก็ปรับ false นะครับ ต่อไป generate structure ก็อะไรก็ไม่รู้ครับ ปล่อยมันไปครับ view distance ก็คือระยะการมองเห็นก็ปรับ สิบ ดีที่สุดแล้วครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าสิ่งแรกที่ควรปรับก็คือ เอ้ย เดี๋ยวนี้ อันแรกนี่คือนรกนะครับ เปิด อันนี้คือเปิดนรก ถ้าถ้าเกิดเราจะปิดหรือ สมมุติเราจะปิดนรกเราก็ลบ F A L S E นะครับ ปรับเป็น false นะครับ ไอ พี ก็ปรับเป็น ไอ พี แล้วนะครับ อย่าเอา ไอ พี ผมไปใส่ครับ สี่จุดหนึ่ง ความจริงไม่รู้ใส่หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็บางทีก็ไม่ใส่บางทีก็ใส่นะครับ บางทีเปิดที่ร้านเกมนะครับ โอเค ปรับเป็นหนึ่งก็พอนะครับ เพราะมีคนต่อฮามาชิอยู่ครับ มันจ้องจะเข้าเซิร์ฟผมนะฮะ ส่วนเราต้องต่อกัน part เสริม part สองแล้วล่ะครับ เพราะว่าเวลาจะหมดเพราะหมดแต่มันมันค้างนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว พักสักครู่ครับ ขอไปดื่มน้ำก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวละเราจะมา run ตัว Server นะครับ โบ๊ทไปหยิบน้ำมาดิ หยิบให้หน่อย เออ พี่หยิบเองก็ได้ โอเค รอโหลดนะครับ